iSteam ร้านขายเกมแท้ราคาถูกต้องที่นี่เท่านั้น www.isteam.in.th
เอาละฮะสวัสดีครับผมพี่เจมส์ Basgamer วันนี้มาเจอกันกับ Battlefield 4 นะฮะผมไม่ได้เล่นมานานนะฮะตอนนี้เพื่อนเขาแยกย้ายไปเล่นเกม Blade and Soul หมดไม่มีใครเล่นเป็นเพื่อนกูเลยกูก็เลยเล่นคนเดียวเนี่ย Battlefield 4 นะฮะกับโหมด Domination ในด่าน Savot นะ What? อ๋อเขาบอกว่าห้ามใช้ smoke นะครับผม นะเอา smoke ออกไปจาก ชุดมึงเดี๋ยวนี้ไม่เป็นไรฮะไม่ใช้ smoke ก็ได้ใช้อย่างอื่นก็ได้โอเคมา ส่วนปืนที่ผมใช้นะอ้าวลืมไปนะน่าจะเป็น CZ805 นะครับผม เป็นปืนที่ยิงโคตรยากแต่กูก็อยากจะเล่นโชว์ skill ความกากให้คนอื่นดูครับ นะฮะ ตอนนี้อาหาเพื่อนกูตายแล้วที่ผายแล้วไง โอเคดูจากณจุดนี้เพื่อนตายเรียบ จะรอดไหมนี่ ชุบเพื่อนก่อนมาลุกก่อนเพื่อน ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้เคลียร์ไหมไม่รู้เคลียร์หรือเปล่า แต่ไม่มีใครโอเคเรามาดูตรงนี้กัน ปั๊บไม่มีอะไร คือไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรนะครับช่วงนี้ก็รอคอมอัปเดตคอมอยู่ด้วย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นใครหย่อนนั่นไง นั่นไงนั่นไงมันไม่ตายว่ะไม่ตายเราพลาดกลัว ตกมานะ เราจะเสยตุยไว้ก่อนนะจุดนี้เสยตุยตรงนี้ไว้ รอเพื่อนเกิดครับ นั่นไงมีหนึ่งคนนั่นไงเอาบัตรปฏิโทมันลุมอ่ะมันลุมอ่ะ ยอมไม่ได้ <laughs> เป็นเกมกึ่งหัวร้อนแล้วก็จริงจัง gaming นะฮะ ออกแนวรวมๆกัน นี่แน่ฆ่าเพื่อนกู ฆ่าเพื่อนกูไม่พอฆ่ากูด้วยหอยหลอด คือผมเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นอยู่นะครับตอนนี้ ping ก็ขึ้นเป็น100กว่าๆมั้งน่า107นะฮะ แค่ ping ก็กินขาดแล้วกู สู้เขาไม่ได้ครับ <laughs> เกมยิงนะก็เข้าใจอะ ping เยอะมันก็ต้องนะ แต่ <gasps> กู ใจเย็นบ้าสใจเย็นนะค่อยๆไปเราไม่อยากจะจริงจัง gaming มากเกินไปนะเดี๋ยวตัวเกมมันจะไม่สนุก ไปเรื่อยๆครับพลทหาร go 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 ตายเรียบร้อยกลางอากาศเลยมึง เฮ้ย ทางไหนเนาะไม่มีครับทางนี้ว้าวปฏิโทโทปฏิเทเทนะให้ชุบด้วยเพื่อน Revive me please คือเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นเขาเป็นประเทศค่านิยมสูงนะครับค่านิยมในประเทศเขาสูงหลบหลบ นี่ได้ค่าหนึ่ง What ได้ฆ่าเสร็จแล้วก็ตายชุบก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งโดดหนีมาชุบกูก่อนปฏิโทปฏิถังกระมังตั้งเดโอ้ตายแล้วได้1ธงครับตอนนี้ Domination คือการยึดธงนะให้มากกว่า2ธงขึ้นไปเอ้ยให้มากกว่า1ธงแล้ว ทำไมมันกระจายอยู่เต็มพื้นที่เลยวะฮะแม่งญาติเป็นยุงเหรอ แม่งเลย คือพูดภาษาอังกฤษไป กับเขาไปนะก็เขาไม่ตอบมาหรอกฮะเหมือนเดิมคนญี่ปุ่นไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษ ถ้าไม่จำเป็นถ้าไม่โลกแตกจริงๆเขาจะไม่พูดครับ พูดตรงๆเลย วางระเบิดไป ปั๊บปั๊บปั๊บวิ่งมาทางนี้ หลบยังไง กูยิงเปิดทางก่อนโอเคครับไม่มีอะไรนะฮะ ไปครับหลบครับตายเยอะมาก นั่นไง เฮ้ยเอาเดี๋ยวก่อนเฮ้ย เอาไอ้ที่กระโดดกระโดดยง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 ไปไหนแล้ววะ ไม่รู้ครับไม่รู้เหมือนกัน ไป ผมจะเดินลงไปข้างล่างไม่น่าจะมีตีนไม่มีครับตีนไม่มี แม่งกลัวจะมาแต่กระสุนเนี่ยนั่นไง ปั๊บปั๊บปั๊บยิงไปเหลือเลือด79โยนยาก่อน เอาเฮียแม็กยังเปลี่ยนไม่เสร็จเลย นี่ปั๊บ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 ไปที่โท จริงจังเกมมิ่งบาสเข้าทรงแล้วเว้ยมาแล้วทรงจริงจังเกมมิ่งมาแล้วนะฮะ ก็ไม่มีอะไรทำครับพูดง่ายๆไม่เชิงไม่มีอะไรทำไม่มีเกมอื่นเล่นนะกูตายกันเป็นอะไรวะทำไมญี่ปุ่นมันโหดขนาดนี้วะ ที่หลังจะไม่อุดหนุนและ AV เนี่ยไม่อีจะไปอุดหนุน AV ประเทศอื่นแทนหอยหลอดคุณนี่ตาย6แล้วเนี่ยฆ่าไป2เองมือปืนพ่อพระโดยแท้จริง หรือปืนผมสู้เขาไม่ได้วะแน่ สู้ไม่ได้โทษปืนกูขี้กาก <laughs> ปั๊บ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 ตายหนึ่งครับปั๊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 บไม่ตายนะตรงนี้ตายไม่ตายไม่รู้กูสาดโอ้ยอะไรวะ อุ้ยไปฝึกวันตัดมาจากไหนวะเราก็อยู่ในบังเกอร์แล้วมันฆ่าเราได้ไงวะ จริงจังเกมมิ่งปกติผมเล่นเกมก็จะประมาณนี้นะบ่นกับตัวเองครับผมมันก็เลยเป็นต้นกำเนิดที่ทำให้ผม cast เกมด้วยแหละ ชอบบ่นกับตัวเอง นี่ไงนี่ไง ตายไหมไม่ตายไอ้เจ็ดเป๊ะ มึงถึกจังวะเฮ้ยมึงใส่โล่อะไรวะโล่กัปตันอเมริกาเหรอ ไอ้หลอด คือทำยังไงก็ได้ช่วยอ่อนข้อให้ผมหน่อยนะครับผมก็ไม่ได้เก่ง อ๋อนี่ไงมึงอยู่นี่นี่เองกระโดดมาจะจ่าพาดาวอุตส่าห์เขาใช้ปืนพกผมใช้ปืนกลผมยังสู้เขาไม่ได้เลย มันเป็นที่ปืนนะมันเป็นที่ปืน อย่ามาโทษผมนะว่าผมเล่นไม่เก่งมันเป็นที่ คือผมเล่นไม่เป็นเล่นไม่เก่งด้วยแหละนะเปลี่ยนปืนที่เราใช้บ่อยๆดีกว่าครับผม นะฮะ ปืนที่อะไรวะกูใช้บ่อยๆโอเคครับปืนนี่ครับ นี่เลยนะ M416 หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า M416 ออกจะเนอๆนิดนึงฮะ อังกฤษตะเข็บชายแดน ชุบเพื่อน วิ่งมาปั๊บปั๊บดูจากมุมกล้องนะฮะดูความคล่องแคล่วของผมดู ปั๊บปั๊บปั๊บวิ่งวิ่งวิ่งหนีครับพอเจอศัตรูวิ่งหนีก่อนมายึดธงก่อนนะ เป็นอะไรที่สุโคยมากเวลาเล่นอย่างนี้เนาะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะทำไมมันเล่นเก่งจังวะยิงเก่งจังวะทำไมวะ กูกลับไปเล่น GTA เหมือนเดิมดีไหมเนี่ย อยากจะกรี๊ดเป็นภาษาญี่ปุ่นชิเตชิเตอืออือชิเต ชิเตแปลว่าอะไรครับไม่รู้นะครับ คือได้ยินมาตั้งแต่เด็กครับ อ้าวชิบหายแล้วไปพูดอย่างนี้เขาก็รู้หมดเลยว่าไปดูหนังโป๊ตั้งแต่เด็กเอาเป็นว่าแค่ได้ยินมาแล้วกันตั้งแต่เด็กตายอีกแล้ว แม่งเอ้ย ชักขึ้นแล้วว่ะ ใครเป็นคนญี่ปุ่นเดินแถวหน้าบ้านกูจะฆ่าให้เรียบเลย <laughs> ออกแนวผ่านแพ้แล้วผ่านเนี่ย ไปฟ้องตำรวจแม่งเลย ไปฟ้องข้อหาเล่นเกมแพ้ครับ ไอ้ข้างหน้ามีศัตรูครับหนึ่งคนแน่นอน แน่นอนพวกโยนกล่องยา ปั๊บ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 ได้คิวปั๊บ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 ได้ double kill ข้างหลังข้างหลังกระโดดหลบปั๊บอ้าวตายแล้ว เฮ้ย แป๊บหนึ่งเพื่อนปฏิโททำไมอะทำไมผมยิงก่อนนะทำไมผมต้องตายวะ จริงจังเกมมิ่ง โอ้โหบานเลยชิบหาย มากันเป็นกองทัพเลยมั้งเนี่ยยิงนะยิงดับดับดับปฏิโท <laughs> เป็นเพราะเมาส์นะโทษกูโทษไปเรื่อยแล้วทีนี้ ครับผมนะก็ใครที่ยังงงๆว่าไอ้พี่บาสเป็นอะไรครับไม่ได้เป็นอะไรนะจริงจังเกมมิ่งครับหัวร้อนนิดหน่อยนะเดี๋ยวก็หายนะสักพัก นี่ฆ่าเลยฆ่าเลยเป็นไงนะเกมนี้นะบ่งบอกถึงความรุนแรงนะครับแต่ก็เกี่ยวพันกับการ สงครามนะฮะเขาก็เลยถือว่าเกมนี้เป็นเกมธรรมดาธรรมดาที่ทุกคนสามารถเล่นได้นะครับแยกแยะได้ นะคงไม่มีปัญหาอะไรกันโอเคนะครับผม ทุกเกม นะฮะทุกเกมถ้าทุกคนแยกแยะได้นะไม่มีเกมไหนที่มีพิษมีภัยครับพูดตรงๆนะครับ นะทุกเกมมีความสนุกมีเนื้อหา มี แน่ โอ้ว้าว มีหนึ่งคนนะครับอยู่ข้างหน้าเรา ผมจะเข้าไปแล้วก็เข้าไปชาร์จอ้าวไปไหนแล้ววะ ข้างหลังเรานะครับ สรุปว่าข้างหน้าข้างหลังไม่รู้แต่กูยิงกูแต่แพ้มาอีกแล้วไม่ <laughs> มันเล่นเก่งจังอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะฮะทำไมหรอทำไมอ่ะจอร์ดฮะทำไมหรอจอนนะฮะ โอเค มาเหมือนเดิมจริงจังเกมมิ่งผมจะไปยึด B ปั๊บสำหรับคนที่ไม่ชอบนะเกมสงคราม สามารถกดข้ามไปได้ครับ เพราะเกมนี้เป็นเกมยิงกันนะสำหรับเด็กๆที่กำลังดูอยู่นะใช้วิจารณญาณหรือใช้จักรยานในการรับชมนะครับ นะถีบปั่นกันได้ตามสบายใจชอบนะฮะ ตอนนี้นะเห็นศัตรูหนึ่งคนเขาชุบเพื่อนอยู่นี่ครับ ชายชาติทหารเวลาคนนอนต้องยิงซ้ำนะเอ้ยไม่ใช่นี่ครับโอ้โหตายอย่างน้อยเราก็ได้3ตัวแล้ววะ <laughs> โอเคเล่นเกมเพื่อสนุกสนานนะเชื่อมความสัมพันธ์ต่อระหว่างประเทศและประเทศนะ อย่าไปสร้างความบาดหมางกับเขาเวลาเราเล่นเซิร์ฟเขานะฮะก็อย่าไปเกลียนกับเขานะ เดี๋ยวแม่งจะไม่ให้กูเล่นครับเดี๋ยวจะไม่มีที่เล่นนะฮะประเทศไทยเขาไม่ได้สนับสนุนเรื่องเกมมากนักนะ มีอะไรให้เล่นเล่นไปก่อน ว้าวกระโดดหลบไปไปฮิปโปจ้าตีตีตีดอตีดอ ทำไมแบ็กแมนมันหน้าเหลี่ยมอย่างนั้นวะ หน้าแม่งห้าเหลี่ยมด้วยนะคนบ้าอะไรหน้าห้าเหลี่ยมวะ ไป หลบครับหลบปั๊บปั๊บปั๊บวิ่งหนีไปบีครับตอนนี้ผมกำลังแพ้นะแต้มเหลือ8เหลือใกล้นะครับใกล้แพ้แล้วใกล้แพ้แบบเต็มรูปแบบ เรียบร้อยแล้วได้คิวปั๊บหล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 บคิดว่าจะฆ่าได้เราวายากเว้ยพูดจริง ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ง่ายแล้ว กูเจอนะแบ็กแมนห้าเหลี่ยมฆ่าอีกแล้ว ก็เป็นคลิปสั้นๆนะที่เอาไว้สำหรับคนที่อยากจะได้ยินเสียงผมนะคิดถึงเสียงผมก็เข้ามาคลิปนี้ได้นะผมจะพูดตลอดเวลาไม่มีเว้น แม้กระทั่งในยามแพ้ครับขอบคุณที่รับชมและติดตามยังไงก็ติดตามกันต่อไปกับ BGM Basgamer ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับอยากให้เล่นปืนอะไรอยากให้รีวิวปืนอะไรจัดมาเดี๋ยวผมจะทำให้ขอบคุณที่รับชมและติดตามขอบคุณครับรักนะจุ๊บๆขอให้ความสุขจงอยู่กับท่านขอบคุณครับ